เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพผมนายชาญชัยมาหุ่นครูโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สอนในรายวิชา ประวัติศาสตร์หนึ่งหรือประวัติศาสตร์สากลครับสำหรับสภาพปัญหาและแรงจูงใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิชา ประวัติศาสตร์สากล โดยใช้เรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลมาจัดการเรียนรู้ นะครับ สภาพปัญหาและแรงจูงใจ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในห้องเรียนนะครับเกี่ยวกับสภาพปัญหาและก็แรงจูงใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นี้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีครับนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลนะครับครูจะมีสื่อคือมีสื่อเป็นวิดีโอมาให้พวกคุณดูนะครับวิดีโอก็จะเป็นแบบบรรยายนะครับแบบบรรยาย ให้คุณ short note นะครับ short note เนื้อหาสำคัญความรู้สำคัญว่า เราได้ความรู้อะไรบ้างจากการดูสื่อการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลนะครับให้คุณเตรียมปากกาเอาปากกาขึ้นมาครับกับสมุดนะครับ short note เหตุการณ์สำคัญนะครับเดี๋ยวครูจะเปิดสื่อให้ดูนะครับ โอเค โอเคพร้อมนะครับ
สมัยทางประวัติศาสตร์
หลังจากที่นักเรียน ดู สื่อวิดีโอนะครับจบนะครับ นักเรียนก็ร่วมกันตอบคำถามนะครับครูจะถามคำถามนะครับถามคำถาม นะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ นะครับ นันทิยา นะครับ การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ กับยุคสมัยประวัติศาสตร์ เขาใช้อะไรเป็นตัวแบ่งครับ แบ่งออกโดยใช้ ภาษา นะครับที่จริงแล้วนะครับการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับยุคสมัยประวัติศาสตร์ออกจากกันนะครับเขาใช้ตัวอักษรเป็นตัวแบ่งนะครับเขาใช้ตัวอักษรเป็นตัวแบ่งเขาไม่ได้ใช้ภาษาเป็นตัวแบ่ง นะครับเขาไม่ได้ใช้ภาษานะครับ อ่าต่อไปธีรนัย มนุษย์ยุคโบราณมีอารยธรรมอะไรบ้างครับ อารยธรรมกรีกโอเคนะครับอารยธรรมกรีกนะครับเป็นอารยธรรมในมนุษย์ยุคโบราณนะครับเป็นหนึ่งในอารยธรรมมนุษย์ยุคโบราณ ต่อไป มนุษย์ยุคโบราณนะครับจะก้าวเข้าสู่มนุษย์ยุคกลาง นะครับเขาใช้อะไรเป็นตัวตัดตัวเชื่อมครับสิลินดา อารยธรรมกรีกล่มสลาย นะครับที่จริงแล้วนะครับมนุษย์ยุค โบราณจะก้าวเข้าสู่มนุษย์ยุคกลางนะครับเขาใช้การสิ้นสุดของอารยธรรมโรมันล่มสลายนะครับเราก็จะก้าวเข้าสู่มนุษย์ ยุค กลางนะครับนี่คือสภาพปัญหานะครับนี่คือสภาพปัญหาเกี่ยวกับการ จัดการเรียนการสอนนะครับ นะครับสภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ นะครับ ในลักษณะการที่เป็นสื่อบรรยายนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งนักเรียนไม่สามารถบอกอธิบายหรือวิเคราะห์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลได้ สองนักเรียนไม่สามารถบอกจุดเชื่อมต่อหรือจุดสิ้นสุดของแต่ละยุคสมัยได้นะครับนี่คือสภาพปัญหาของการ เรียนรู้นะครับ นะครับมันจึงทำให้ครูเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจในการริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือมีการพัฒนามากขึ้น นะครับซึ่งมีประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการวิเคราะห์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากล โดยใช้สื่อ Mind Map นะครับผ่านวิธีการสอนแบบ G plus ห้า Step นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้รู้จุดตัดจุดเชื่อมของแต่ละยุคสมัย นะครับของแต่ละยุคสมัยทำให้เราเข้าใจการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์สากลนี่ เพิ่มมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นสามารถจำเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นผ่านกระบวนการนี้นะครับผ่าน แผนผังทางความคิดหรือ Mind Map ตัวนี้ นะครับ